อาป๊าไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะแม่มนก็เหมือนกัน วันนี้เลิกงามยามดี เฮียหยุด1วันก็เลยจะพาไปทานข้าวนอกบ้านกัน และแล้วก็มาถึงร้านประจำครัวชวนชมลำลูกกา บรรยากาศดีถึงแม้จะร้อนไปนิด แต่ว่าเขาก็เอาน้ำฉีดบนหลังคา มันก็เลยไม่ร้อนมากก็ออกจะชิลๆ
วันนี้พา มามีกับอาป๊ามาทานข้าว
ก็เมนูเดิมๆก็จะมีทอดมันปลากายข้าวผัดกุ้ง กุ้งผัดบรอกโคลี่ แล้วก็ ปลากระพงทอดน้ำปลา
Okay.
อาหารก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยจ้า เขาก็มีพวกชากาแฟด้วยนะ รสชาติดีใช้ได้ ปลากระพงทอดน้ำปลาเขาก็อร่อย ทอดสกรอบกรุบเลย ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเตรียมตัวกลับบ้านได้